สวัสดีครับผมฉัตรชัยน้อย
บ
ลัคกี้บันเทิงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เกือบสองเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ครับ มีพิชาติพยัคฆ์รุจิไกรครับ
ก็เพื่อพี่ๆนะค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
น้ำหนักปล่อยหกสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับอินเลิฟ
ครับ
ไอเลิฟอินเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคย
ยังเลยนี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ครับ ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือเหมือนกันครับ
เอาวันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆบนเวทีครับดูไปเรื่อยๆครับ
อ่าเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขวุฒิก็เวทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ไว้ที่ไปต่อยต่างประเทศครับ
ออกไปต่างประเทศมาเป็นไงบ้าง
ชนะครับ
เอาชนะมาอันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
ออกปล่อยต่อยแล้วอย่างที่ก่อนที่ไปต่างประเทศต่อยไว้ที่ไหน
ที่นี่ครับ
ที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ฉลามเพชรครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยยูเวทร้อย
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะเมื่อกี้สอบหนักยัง
ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
มาเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ผมมา สี่โล
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ประมาณ
ก็ เจ็ดสิบ
คนจังหวัด
สงขลา
เอาฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
อ่าวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องเจ็ดเลยอ่ะขอให้น้องโชคดีก่อนครับ
ครับ ครับ